รถเก็บมาฝากจาก nano oK ไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งผู้ขายและผู้ซื้อคำเตือน อย่าโอนเงินทุกกรณีก่อนท่านจะเห็นเล่มและรถตัวจริงนะจ๊ะ รถเก็บมาฝากรถอะไรไปดูกัน
รถเก็บมาฝากจาก nano oK นะจ๊ะ มาวันนี้เรามาพบกับเจ้า Toyota Corolla หนึ่งจุดหก นะครับ เป็น Toyota สามห่วงนะครับ ทนหายห่วงนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ ปี เก้าสี่ นะครับ สีสันโดยรวมถือว่าดีนะครับ มีริ้วรอยบ้างตามอายุการใช้งานนะครับ มีล้อแม็ก อาร์ พี เอฟ วัน นะครับ ขอบ สิบห้า นะครับ ยางดีติดมาให้พร้อมใช้งานนะครับ ห้องเครื่องอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ อุปกรณ์อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับ ฝากระโปรงมีแผ่นแดมกันร้อนอยู่ครบนะครับ เครื่องตัวนี้นะครับมีแก๊ส แอล พี จี หัวฉีดติดให้อย่างดีนะครับ ประหยัดนะครับ วิ่งโลละบาทนิดนะครับ แก้มซ้ายแก้มขวานะครับ ถือว่าอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างเดิมนะครับ ไม่มีโดนหนักแน่นอนนะครับ อุปกรณ์ในตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับ ยางอะไหล่เรามีให้ครบนะครับ ถังเป็นถังโดนัทนะครับ คอนโซลคอนโซลหน้าถือว่าสวยนะครับ ไม่แตกไม่บวมพวงมาลัยเดิมนะครับ เบาะไม่มีขาดนะครับ เบาะเป็นเบาะกำมะหยี่ภายในนี่ค่อนข้างสวยนะครับ เบาะหลังก็ไม่ขาดนะครับ ถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ กระจกเป็นกระจกไฟฟ้าปรับข้างไฟฟ้านะครับ เบื้องต้นนะครับ เจ้าของแจ้งมาราคาอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็นราคามอเตอร์ไซค์ใครหาอยู่ก็ลองพิจารณาดูนะครับ รถคันนี้อยู่ที่พระรามสองซอยร้อยนะครับ หรือแถวแถวบางบอนกรุงเทพมหานครนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ผมจะทิ้งเบอร์เจ้าของไว้ใต้คลิปก็โทรต่อรองกับทางเจ้าของเขาได้เลยนะครับ ส่วนเพื่อนๆท่านใดที่ชอบคลิปแนวๆนี้แนะนำรถแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเอาไว้นะครับสำหรับคันนี้เอาไว้เท่านี้กับ nano oK นะจ๊ะ สวัสดีจ้ะ